Chambatrix เป็น fanfic ที่น่าจะแต่งโดยชาวบราซิล โดย Chambatrix มีความน่าสนใจมากๆ เพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้มีไว้เพื่อต่อสู้ แต่มีไว้เพื่อพัฒนาอารยธรรมบนดาวโลกให้ดีขึ้นและยังเร็วขึ้น ผมจะเล่าเรื่องย่อๆของ fanfic นี้ให้ฟังนะครับ ในปีคศ 1960 เศรษฐกิจของโลกกำลังตกต่ำลง ซึ่งนี่เป็นการอ้างอิงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนโลกของเรานะครับ แต่ผมไม่ขอพูดถึงรายละเอียดมากมายนะ เพราะว่านี่ไม่ใช่คลิปประวัติศาสตร์โลก ถ้าอยากรู้ก็ไปหาดูของคนอื่นแทนได้ผม มีคนทำไว้ในเน็ตอยู่ โชคดีที่ว่าแอสมัสสนใจโลกและผู้คนบนโลก ทำให้เขาตัดสินใจสร้างอุปกรณ์ที่จะทำให้ชาวโลกแปลงร่างเป็นเผ่าพันธุ์ต่างๆในจักรวาล ที่ได้รับการปรับแต่งให้สามารถทำอาชีพต่างๆได้ดีมากกว่าที่ชาวโลกจะทำได้ เมื่อสร้างเสร็จเขาก็ส่งไปที่โลกเพื่อหวังให้มนุษย์ค้นพบและนำไปใช้งานเพื่อพัฒนาอารยธรรมของโลกให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม โดยคนที่ได้ Chambatrix ไปก็คือปู่แม็กซ์ในวัย10 ขวบ ซึ่งตอนนั้นกำลังเดินเล่นในบริเวณที่ตั้งแคมป์กับครอบครัว เหตุการณ์เนี่ยจะคล้ายกับของเบนพรามมากๆเลยนะครับ แถมยังแปลงร่างเป็นฮิสบาร์เป็นตัวแรกเหมือนกันอีกด้วย หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ใช้เอเลี่ยนช่วยงานในฟาร์มของครอบครัว และยังช่วยเหลือเหล่าคนงานอาชีพต่างๆที่กำลังลำบากในตอนนั้นอีก นี่เป็นไอเดียที่ผมว้าวและชอบมากเลยนะครับ แล้วมันยังทำให้แอสมาในจักรวาลเนี่ยกลายเป็นโคตรพ่อพระแห่งจักรวาลทางช้างเผือกเลย สำหรับผมการที่แอสมัสทำแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่โอเคอยู่นะครับ เนื่องจากเขาแค่สร้างอุปกรณ์อำนวยความสะดวก แต่มนุษย์ยังต้องพัฒนาด้วยฝีมือของตัวเองอยู่ ทีนี้ผมก็จะมาบอกแล้วกันนะผมว่าเอเลี่ยนตัวไหนได้อาชีพอะไรมั่ง โดยผมจะเอามาแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไอเดียที่เจ้าของเขาทำไว้เนี่ย มีเป็นสิบๆตัวเลย เอามาหมดเนี่ยผมทำไม่ไหวแน่นอนนะผม ไปกันเลยครับที่ตัวแรก Heat Blast หรือเผ่าพันธุ์ไพโรไนท์ได้รับหน้าที่ให้ทำอาชีพช่างเชื่อม ซึ่งก็เป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆนะครับ เพราะว่าเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยเป็นพลังงานพลาสมาที่ร้อนจัด และยังสามารถควบคุมอุณหภูมิได้อิสระด้วย ทำให้เหมาะสมกับงานเชื่อมที่ต้องควบคุมความร้อนได้อย่างแม่นยำ แถมไม่ต้องกลัวจะได้รับอุบัติเหตุจากความร้อนด้วย เพราะยังไงร่างกายก็ทนความร้อนได้ดีมากๆ ส่วนชุดที่เจ้าของออกแบบก็เท่ดูนะครับ แม้มันจะดูเหมือน Among Us ในส่วนหัวไปหน่อยก็เหอะ ต่อมา Diamond Head หรือชาวเพโทเซเปียน ได้รับหน้าที่ให้ทำอาชีพคนขุดเหมือง อันนี้ก็ค่อนข้างเหมาะสมนะครับ เพราะว่าเผ่านี้สามารถเปลี่ยนอวัยวะตัวเองให้กลายเป็นอุปกรณ์ที่มีความทนทาน พังยากกว่าอุปกรณ์บนโลก แล้วก็ไม่ต้องกลัวการติดในเหมืองหรืออุบัติเหตุด้วยนะครับ กำลังกายของเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยก็ดีงามไม่หยอกเลย ช่วยเหลือเพื่อนๆคนงานที่โดนหินถล่มปิดทางยังได้เลย ในด้านดีไซน์ก็ไม่ได้สุดยอดอะไรขนาดนั้นนะผม ก็คือเป็นแค่ Diamond Head ที่ใส่ชุดคนงานขุดเหมือง ต่อมาเอ็กซ์เลเรสหรือเผ่าคิเนโซโลลัน ได้รับหน้าที่ให้ทำอาชีพคนส่งของ อันนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับในเอเลี่ยนทำเงิน ดังนั้นขอพูดแบบสั้นๆไวๆเลยละกัน เผ่านี้เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความเร็วสูงกว่ารถปกติบนโลก ทำให้ส่งของจำนวนมากในเวลาอันสั้นได้ และไม่ต้องกลัวของพังด้วย เพราะขณะที่เผ่านี้วิ่งจะไม่เกิดแรงเสียดทาน ดีไซน์ท่อนบนก็ดูปกตินะครับ แต่ผมรู้สึกเฟี้ยวง้อตรงล้อนะครับผม ที่เขาปรับให้ดูเหมือนล้อรถมอเตอร์ไซค์ผมก็เลยชอบและถูกใจนิดๆหน่อยๆ ต่อมาโฟอาร์มหรือเผ่าเททรามาน ได้รับหน้าที่ให้ทำอาชีพช่างก่อสร้าง นักมวย นักมวยปล้ำครูฝึกกีฬาต่อสู้ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะแล้วผม งานก่อสร้างเนี่ยต้องเจอของหนักเป็นประจำ พลังกายแบบโฟอาร์มนี่เจอแบบนี้ไปก็สบายสิครับผม ส่วนพวกนักกีฬาต่อสู้แบบมืออาชีพก็ไม่ต้องพูดนะครับ ใครที่ดูเบนเทนจะเห็นการต่อสู้ของโฟอาร์มมามากมายแล้ว รู้เลยว่าทำไมถึงเหมาะกับการทำอาชีพนักกีฬาต่อสู้ ในด้านดีไซน์ผมว่าก็ดูธรรมดาธรรมดาครับผมเหมือนคนในไซต์งานก่อสร้างทั่วไปไม่มีอะไรให้พูดถึงมาก ต่อมาริปจอหรือเผ่าพิซิสวอรัน ได้รับหน้าที่ให้ทำอาชีพชาวประมง อันนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับในเอเลี่ยนทำเงิน ดำน้ำได้ตลอดกาลและทรงพลังเมื่ออยู่ใต้น้ำจับปลาตัวใหญ่เป็นฝูงๆก็งานหมูสิครับ ต่อให้ต้องเป็นไปจับวาฬผมว่าก็สบายอยู่นะสำหรับเผ่านี้ ดีไซน์อันนี้ผมรู้สึกว่าดูเฟี้ยวสุดในนี้นะครับ ทั้งที่มันก็แค่ริปจอใส่เสื้อผ้าแท้ๆ แต่มันดูเฟี้ยวดูเท่เหมือนนักตกปลามือโปรยังไงอย่างนั้นเลย อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับ ต่อมาอัปเกรดชาวกัลเวนิกเมคามอฟได้รับหน้าที่ให้ทำอาชีพ วิศวกรเครื่องกล คอมพิวเตอร์ เครื่องกลไฟฟ้า นักออกแบบกราฟิก อันนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วในคลิปตัวเองนะครับ เมื่อเผ่านี้สิ่งเทคโนโลยีต่างๆ ก็จะสามารถอัพสเปคหรือซ่อมแซมสิ่งเหล่านั้นได้ ได้อาชีพนี้ไปนี่ก็ไม่แปลกใจเลยผม ใครที่เป็นแฟนเบนเทนเขาก็ต้องคิดอย่างนี้กันอยู่แล้ว ด้านดีไซน์ก็ธรรมดานะครับ แต่มันจะดูแปลกตามากๆ เพราะว่าเป็นอัปเกรดที่ใส่ชุดมนุษย์ทำให้ดูต่างไปจากเดิม และดูน่าสนใจเล็กน้อยด้วย ต่อมาอัพชาร์กหรือเผ่าเปิร์กกัวมาน ไม่สิเขาไม่ได้ระบุด้วยซ้ำไปว่าเป็นเปิร์กหรือเมิร์กเอาเป็นว่าก็เป็นเผ่ากัวมานนั่นแหละครับ ได้รับหน้าที่ให้ทำอาชีพนักชิม อันนี้ผมค่อนข้างเหวอรับประทานนะครับ แต่ก็เข้าใจได้ว่าทำไม เผ่านี้กินได้ทุกอย่าง และถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเวลาอัพชักกินอะไรเหมือนจะบอกรสชาติได้ด้วยนะครับ อิงจากที่เบนกินปีศาจน้ำปั่นด้วยท่าทางที่บอกว่าฟินกับรสชาติเนี่ย ส่วนดีไซน์อันนี้ก็ดูธรรมดานะผม เหมือนนักชิมอาหารที่เราเห็นได้ทั่วไปเลย ต่อมา Atomics ได้รับหน้าที่ให้ทำอาชีพวิศวกรนิวเคลียร์ผู้ตรวจสอบความปลอดภัย อันนี้ก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าเผ่าอะตอมิกเนี่ยเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่มีชีวิตทำให้ต้องมีความรู้เรื่องนี้เยอะแน่นอนอยู่แล้ว ดีไซน์ตอนแรกผมไม่นึกว่าเขาเป็นวิศวกรนะครับ นึกว่าเป็นบุรุษพยาบาล แต่ก็ดีที่ว่าผมนึกขึ้นได้ว่ามันก็มีชุดวิศวกรแบบนี้อยู่ แต่เอาจริง ๆ แล้วหน้าที่นี้ Energy ก็ควรจะทำได้นะครับ แต่เจ้าของ fanfic ดันให้ Energy ไปทำเชฟเข้าครัวเฉยเลย อ่ะขอพูดถึงหน่อยเลยแล้วกัน ดีไซน์มันก็ดูขัดกันนิดหน่อยนะครับ ระหว่างชุดกักกันกับชุดเชฟเนี่ย แต่มองไปมองมาผมว่าก็ดูน่ารักดีนะ Energy ในชุดเชฟอะต่อมากับเอเลี่ยนที่เจ้าของไอเดียเป็นคนออกแบบเอง ฟังกาย เอเลี่ยนหัวเห็ดไม่ทราบสายพันธุ์ ดาวต้นกำเนิดชื่อว่า Flower Dance ได้รับหน้าที่ให้ทำอาชีพทหาร ซึ่งก็ไม่มีข้อมูลอะไรบอกเลยนะครับ นอกจากบอกว่าเขามีจิตใจไม่มั่นคงแค่นั้นเอง แต่ก็คงอนุมานได้ว่าเป็นทหารที่ยิงปืนแม่นขั้นเทพเหรอครับ สุดท้าย Shadow Man ไม่ทราบสายพันธุ์กับดาวต้นกำเนิด ได้รับหน้าที่ให้ทำอาชีพสายลับกับผู้ช่วยกองถ่าย แต่ข้อมูลก็ระบุว่าเขาไม่ชอบงานกองถ่าย แต่มันก็สามารถใช้ปิดบังตัวของเขาได้ เอเลี่ยนตัวนี้ก็คงจะอนุมานได้ว่ามี skill เพื่อการเป็นสายลับเช่นปลอมตัวหรือพรางตัวตามชื่อมันนะครับ โดยในแง่ดีไซน์ผมขอพูดถึง 2 ตัวนี้พร้อมกันเลยนะครับว่าโคตรเท่ยังกับพระเอกหนังสงครามกับหนังสายลับ ผมโดนใจมากๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Chambatrix ในวันนี้ นี่เป็น fanfic ที่ผมประทับใจโคตรๆเลยนะครับเพราะนอกจากมันจะตรงกับคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วเนี่ย มันยังเป็นการเปิดมุมมองให้กว้างกว่าเดิมด้วย ว่าเราสามารถเอาเอเลี่ยนเนี่ยไปทำมหาอาชีพอะไรได้มั่ง ก็สนุกดีครับผม fanfic อันนี้แปลกๆดีด้วย